สงสัยกันไหมครับ ว่าตอนนี้ minecraft เวอร์ชันแรกเป็นไง ถ้าทุกคนสงสัยงั้นเดี๋ยวผมหาคำตอบให้งั้นทุกคนไปดูกับ minecraft 100 วันเวอร์ชัน1.0 เฮ้ยอันนี้มันอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเหมือนแบบอยู่ในเรือดำน้ำเลยอะ โอเคช่างมันเรามาตัดไม้กันก่อนนะวันแรกก็ตัดไม้กันไปเรื่อยๆแล้วก็มา craft โต๊ะ craft มันก่อนเลยเพื่อที่จะเอามาทำเป็น pickaxe นะ แล้วเราก็ไป ขุดหินกันมาก่อนดีกว่า ใช้เวลาขุดสักพักนะแล้วมาทำขวานนะเพื่อตัดไม้ตอนที่มาฆ่าสัตว์บางส่วนนะแล้วก็ไปวันที่2กันต่อเลย โอเคนะวันที่2หลังๆเนี่ยผมก็จะมาขุดเหล็กนะแล้วก็แบบ นี่มันเสียงอะไรวะ โอเคช่างมันเถอะผมก็มาขุดถ่านต่อนะครับแล้วก็มาสร้างไฟนะผมรู้สึกว่าถ้ำนี่มันมืดมากเลยหลังจากสร้าง furnace เสร็จนะผมก็เอาไก่ที่ผมได้มาไปปิ้งนะหลังจากนั้นก็ โอ้ ผมก็ตกลงไปเจอเก้า creeper นะใช้เวลาจัดการอยู่นานสักพักเลยแหละกว่าที่เจ้านี่จะตายนะ นั่นแหละดีมาก หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ลงไปขุดเหล็กต่ออีกสักพักนะแล้วก็พอได้ประมาณหนึ่งเนี่ยผมว่าเราก็ควรสร้างชุดเกราะเพื่อเตรียมตัวสู้กับพวก monster สักหน่อยแล้วล่ะ นี่เป็นไง หล่อสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ โอเคงั้นเราไปสำรวจกันดีกว่าเฮ้ย โอเคเราโดนทุบตรงนี้ครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ยโอเคจัดการได้ไม่ยากนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊บเอ๊บเอ้ยโอ้ เหนียวเรื่องเลยเนี่ย โอเคเรามาขุดเหล็กกันต่อเลย เอาจริงผมใช้เวลางานขุดเหล็กเนี่ยนานพอสมควรเลยนะแต่ก็พอได้ประมาณนึงผมก็เลยตัดสินใจเอามาทำ pickaxe เหล็กดีกว่าแล้วก็เตรียมตัวเพื่อลงไปหา diamond นะผมก็ว่าจะลงไปยาวๆเลย โอ้ เอ้ยโอ้ยเหี้ยจริงนี่ผมเจอ creeper ไปเยอะมากนะแต่ก็พอถึงเวลาประมาณนึงเนี่ยผมว่ามันก็สมควรที่เราจะขึ้นไปข้างบนละขึ้นมานี่แบบฝนตกเลยผมว่าเอองั้นเรามาสร้างบ้านกันเลยดีกว่าไหนๆก็ขึ้นมาผมใช้เวลาเคลียร์พื้นที่อยู่สักพักเลยนะ จนกว่าแบบพื้นที่มันจะเรียบเนี่ยเพราะว่าตรงนี้แบบเป็นหลุมอะไรเยอะมากเลยแต่ก็พอได้พื้นที่เสร็จเนี่ยผมก็โอเคงั้นเรามาตั้งสร้างบ้านกันเลยดีกว่า ผมใช้เวลาสักพักเลยนะกว่าจะตัดสินใจได้ว่าจะสร้างบ้านจากอะไรเนี่ยแต่ก็โอเคสุดท้ายมาลงเอยด้วยหินกับไม้เนี่ย งั้นก็ไปไวๆกันเลย จริงผมชอบมากเลยนะ creeper ภาคเนี้ยตอนระเบิดอะมันรู้สึกสะใจดีแปลกๆ เอาเป็นว่าพอตอนกลางคืนเนี่ยผมก็ออกไปสำรวจรอบๆบ้านนะแล้วก็ไปฆ่าเนื้อสัตว์ไปเอาอะไรมาเพิ่มเติมก่อนที่จะไปขุด pumpkin ที่อยู่รอบๆนะแล้วก็กลับมาที่บ้านเพราะวันต่อมาเนี่ยผมว่าหลังจากเราสร้างบ้านมาสักพักเนี่ยเราก็ควรที่จะมีฟาร์มใช่ไหมล่ะผมก็เลยมาสร้างฟาร์มอยู่หลังบ้านนะ ซึ่งก็เอาไอตัว pumpkin ที่ผมเจอเมื่อคืนนั่นแหละมาใช้หลังจากปลูกไปได้สักพักเนี่ยผมก็เลยออกมายืดเส้นยืดสายลงมาตะลุยกับซอมบี้กับ skeleton ข้างล่างหน่อยนะแล้วก็ไปสำรวจ dungeon ข้างล่างสักหน่อยอยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง หลังจากผมขุดถ้ำลอดถ้ำดำน้ำไปสักพักนะผมก็เจอกับ Enderman ตัวหนึ่งนะเจอก็ทักทายสักหน่อยนะผมก็ฟาดมันเป็นสัก 2-3 ทีก่อนที่จะได้ Ender Pearl มา นี่ผมลงมาก็เริ่มลึกละก็เริ่มเจอแมกมาเจออะไรไอ้นี่มันเรียกว่าอะไรนะผมลืมไอ้สถานที่อย่างเงี้ยแล้วเพราะแบบสมัยนี้แม่งคือแบบไม่มีแล้วนะ เอา มาคุยกันต่อเลยเดี๋ยวผมได้ยินเสียง slime อยู่นะเดี๋ยวขอหาแป๊บนึงขอหาแป๊บนึง ใช้เวลาหาอยู่สักพักเนี่ยผมว่า ผมก็หามานานนะมันไม่เจอสักทีผมก็เลยยอมแพ้ก่อนแล้วก็เจอเพื่อนเก่านะครับ creeper โอเค ว้าวไม่รู้ว่าเป็นดวงชะตาหรือว่าอะไรนะทำไมผมเจอ creeper นี่บ่อยมากเลยตั้งแต่มาเล่นเวอร์ชันนี้หรือ creeper เวอร์ชันนี้มันเยอะกว่าเวอร์ชันปกตินะแต่ช่างมันเถอะระหว่างนี้ผมก็เจอทองมาเยอะประมาณหนึ่งนะก็เลยขุดๆมาเผื่อเอาไว้ใช้เอ้ยแต่ว่า Nether สมัยนี้มันสมัยเวอร์ชันนี้มันไม่ต้องใช้ทองหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันโอเคช่างมันเถอะกลับมาขึ้นมานะครับผมก็มาขุดทรายกันต่อนะ ที่มาเคลียร์พื้นที่รอบบ้านนะเพราะผมรู้สึกว่าบ้านผมเนี่ยมันเล็กเกินไปก็เลยต้องการขยายนะแล้วก็มาสร้างช่องเก็บของนะเพราะผมรู้สึกว่า inventory ของผมนี่มันเต็มแล้วนะก็เก็บของที่ไม่จำเป็นที่เก็บมาจากใต้ดินนะแล้วก็เคลียร์พื้นก็ที่ผมเอากระจกที่ทำมาเนี่ยมาล้อมรอบบ้านนะผมใช้เป็นบล็อกกระจกเต็มเลยนะเพราะว่า บ้านผมเป็นแบบเฉียงอ่ะคือผมจะใช้กระจกแบบย่อยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะผมก็เลยใช้เป็นบล็อกกระจกเต็มซึ่งผมว่ามันก็สวยดีนะเอาเป็นว่าผมก็มาขุดทรายต่อเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่พอนะแล้วก็มาทำกระจกจนบ้านรู้สึกว่ามันครบรอบบ้านและก็มาต่อเติมอีกสักหน่อยนะ โอเค ตอนนี้ก็สวยขึ้นเยอะ แล้วจากนั้นนะผมก็มาล่าสัตว์นะเพราะผมรู้สึกว่าเนื้อผมไม่พอละช่วงนี้หิวมากเลย ใช่หมายถึงเรื่องจริงอะหิวมากเลย กลับมาที่บ้านนะผมก็เอาไอ้ทรายที่ขุดมาเนี่ยมาเผาต่อเพิ่มอีกสักนิดหน่อยก่อนที่มาต่อกระจกให้มันเรียบร้อยนะ สวยขึ้นเยอะ โอเค แล้วผมรู้สึกว่าเราต้องถมพื้นที่ตรงในบ้านเราแล้วล่ะให้มันเป็นหินผมก็เลยเคลียร์พื้นที่สักหน่อยตรงนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณหนึ่งเลยนะหลังจากนั้นนะผมรู้สึกว่าช่วงนี้นอนไม่ค่อยสบายเลยนะเป็นเพราะคงไม่ได้ใช้เครื่องนอนโตโต้หรืออะไรไม่รู้ล่ะไอ้เหี้ยโคตรเก่าเลย เอาให้เก่าตามเกมเลยแล้วกันโอเคเราก็เลยมาจับแมงมุมสักหน่อยเพื่อเอา string นะ ใช่ string มาทำเป็นขนแกะแล้วก็มาทำเป็นเตียงเอ๊ะปัจจุบันยังทำอย่างนี้ได้อยู่เปล่านะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคตื่นเช้ามาสดใสนะความจริงคือผมตกแต่งไปค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ว่าไอ้ footage ที่ถ่ายมามันดันใช้ไม่ได้มันจอดำผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะแต่ผมก็ตกแต่งเพิ่มเติมในวันนี้แล้วนี่ก็เป็นวันตัดไม้ ขอพักแป๊บหนึ่งก็ไปตัดต่อ ว้าว ท้องฟ้านี่มัน ช่างสวยเหลือเกินนะโอเคช่างมัน เวล โอเคครับเราใช้วันทั้งวันไปกับความสุขนะครับวันนี้ก่อนที่จะวันต่อมาเราจะลงไปสำรวจถ้ำกันพวกนี้เป็นสองสามตัวนะเจอ creeper อีกแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมมันมาเยอะจังนะ โอเคผมจัดการ Enderman ไปนะก็ได้ Ender Pearl มาอีกอันนึงหลังจากนั้นก็สำรวจถ้ำอีกนิดหน่อยนะวันนี้คือ ใช้เวลาสำรวจถ้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะก่อนที่จะไปเจอกับ skeleton อีกตัวหนึ่งแล้วก็อ๋อ ว้าวไอ้พวกนี้มันชอบซุ่มโจมตีผมเหลือเกิน ขุดมาสักพักโอ้ โอ้โอ้ยผมโดนไฟไหม้ทุกคน โอ้ my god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  เราจะตายอย่างนี้ไม่ได้เราจะตายอย่างนี้ไม่ได้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god รีบหาน้ำเร็วรีบหาน้ำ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  อ๋ออ๋ออ๋อ โว้เกือบไปนะ โอ้ โอ้ เออ เออเออเออโอ้ไม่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  อ๋อ โอเคครับ ลาก่อน ลาก่อน ก็ยังอ๋อโอเคนั่นแหละครับ โอเคครับตอนนี้ mission ใหม่ของเราก็คือการหาของโอ้ โอ้มันเจ็บเอาเรื่องเลยนะการไม่มีเกาะเนี่ย โอ้ผมต้องฝ่าน้ำฝ่าฝนผ่าทะเลทุกอย่างฝ่าซอมบี้ด้วยนะ กว่าจะเจอทางนี้ โอเค โอเคของพี่ที่รักได้เจอกันสักทีนะ โอเคก่อนอื่นใส่เกราะกันกัน งั้นไปสำรวจกันต่อเลยดีกว่าไหมทุกคน โอเคไปไป นั่นแหละคือแผนของฉัน ว้าว เอาจริงนี่ผมเจอ creeper มากี่ตัวแล้ววะ เชื่อคือเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยเจออีกตัวแล้ว ว้าว ตอนนี้ผมใช้เวลาเนี่ยขุดหาแร่อะไรไปนะคือเอาจริงวันนี้ผมอยากหา diamond มากเลยอยากได้ diamond มากจริงๆนะวันเนี้ย แต่ก็ใช้เวลาสักพักนะ ผมก็เจอจนได้โอ้ว้าวว้าวสุดท้ายโชคเข้าข้างแล้วสินะ ฮ่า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 ในที่สุด diamond ก็เป็นของฉัน ฮ่าฮ่าโอเควันนี้เรา complete แล้วได้เวลาขึ้นไปข้างบนแล้วครับทุกคน ว้าวฝนตกอีกแล้วทำไมทุกครั้งที่เราขึ้นมาเราต้องเจอฝนตลอดเลยนะสงสัยเราคงเป็นตัวเรียกฝน โอเคเรื่องนั้นช่างมันก่อนเราเอาของที่หามานะมาเก็บแล้วก็ผมก็เอาของที่ได้พวกเหล็กพวกแร่ต่างๆนะมาเผานะ แล้วก็มาจัด inventory จัดของช่องเก็บของอะไรให้เรียบร้อยนะก่อนที่ผมจะเอาหินที่ได้มาเนี่ยมาต่อเติมบ้านนะผมรู้สึกว่าบ้านเราต้องการหลังคาละ ไม่งั้นน้ำท่วมบ้านเราแน่เพราะเมื่อกี้นี่รั่ว รั่วมาก มาถึงผมเนี่ย <laughs> โอเคช่างมันเถอะเรามาขุดฟักทองกันต่อดีกว่า หลังจากนั้นเราก็เจอ creeper ตัวที่ 3,965,000 นะ ผมล้อเล่นนะไม่เป็นไรผมได้ทำ pickaxe มานะรอบนี้ผมได้ทำ pickaxe diamond มาเพื่อเอามาขุดกับตัว obsidian นะที่เราจะอนาคตเราจะไป Nether กันนะ ตื่นเต้นกันเลยใช่ไหมล่ะเราจะไป Nether กันโอเคเราก็ขุดไปแล้วระหว่างนี้ผมก็เลยเจอ diamond โอ้โหนี่มันโชคของผมจริงๆที่ผมได้เจอ diamond ได้ทีขนาดนี้ แล้วนี่มันเสียงอะไรกันเนี่ย มันตัวอะไรโอ้ my god โอ้โอ้ ไอตัวพวกนี้นะ มันกะจะฆ่าผมมันกะจะให้ผมไม่ได้ diamond แต่พวกมันคิดผิด ทุกคนที่เข้ามาขวางผม ไม่มีใครหยุดผมได้ โอเคเราเลิกเพอร์เจอร์กันดีกว่านะครับแล้วผมก็ได้เจอ diamond อีกอันหนึ่งนะคือแบบแม่งเจอทีนึงคือเจอทีมากเลย โอเคตอนนี้คือแบบ ร่ำรวยมากๆผมก็เลยมาสร้างกล่องเพิ่มนะพอขึ้นมาก็มาเคลียร์ของอะไรกันก่อนนะแล้วผมก็เอาหินเนี่ยจัดเข้าไปอีกกล่องหนึ่งนะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวผมจะมาต่อเติมบ้าน หลังจากนั้นนะผมก็มาเคลียร์พื้นที่รอบๆบ้านนะแล้วก็เอาหินที่ได้มาเนี่ย มันเสียงอะไรกันนะ คือภาคนี้นี่มีแต่เสียงอะไรก็ไม่รู้นะเอาช่างมันเถอะผมเอาหินที่ได้มาต่อเติมบ้านนะ แล้วก็มาสร้างเป็นทางไปประตู obsidian เพื่อไปนรกกันนะครับ โอเค ดูดีขึ้นเยอะเลย โอเค ทุกคนเตรียมตัวหรือยัง โอเค let's go โอ้โหโอ้โห ทำไมภาคนี้เป็นเกม เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน นี่แกกะจะฆ่าฉันตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยเหรอ โอเค เราก็มาสำรวจใน Nether กันก่อนดีกว่านะครับ ผมมาหา fortress อยู่สักพักเลยนะ ใช้เวลาอยู่สักพักเลยแหละ ก่อนที่เจอ โอเค เราเจอกันแล้วครับ fortress ตัวนี้ โอเค เรามาหาทางลงกันดีกว่า โอเค ดีนะที่พกดินมานะ เอ้ยเสียง ghast อยู่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ โอ้ลงมาโดยสวัสดิภาพนะ เดี๋ยวผมขอสร้างสะพานสักนิดหนึ่งนะ เพื่อที่จะง่ายกับการ เอ้ย เสียงแกอยู่ไหนนะ ghast น้อยของฉัน โอเค เราเจอ blaze นะ เดี๋ยวผมขอไปจัดการเจ้านี่ตัวหนึ่งนะ โอเคหลังจากนั้นนะ ผมก็ได้ไปเจอ spawner ของตัว blaze นะ ผมก็จะใช้เวลาเนี้ยจัดการฟาร์ม blaze ไปสักพักนะ เอาให้มันได้ประมาณหนึ่งเลยตัว blaze rod นะ หลังจากนั้นผมก็ไปสำรวจใน fortress อีกสักพักนะ ก็ไม่มีอะไรเลย หลังจากกลับมานะผมก็เก็บของที่ได้มาจากที่ Nether นะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันตัดไม้อีกหนึ่งวันนะ เพราะผมรู้สึกว่าไม้ผมน่าจะไม่พอ ผมก็ตัดไม้เลยจนเย็นเนี่ย หลังจากตอนเย็นเนี่ยผมก็เลยไปฆ่าพวก Enderman นะ เพื่อเก็บ Ender Pearl เพราะผมว่ามันคงได้ใกล้ไม่ได้เวลาที่เราจะได้ Ender Pearl กันแล้ว อะไรวะเนี่ย หลังจากนั้นนะผมก็เลยลงมาสำรวจในถ้ำนิดหน่อยนะ ผมต้องการหินจำนวนมากนะ เพื่อไปต่อเติมบ้านนะ แล้วก็มาเจอกับไอ้พวกสำรา oh my god ไอ้ตัว creeper นี่ผมเจอตัวที่650ล้านเนี่ย แล้วผมก็ได้เจอ diamond นะ โอ้โห ว้าว สุดยอดไปเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย คือหลังจากนั้นเนี่ยผมก็สำรวจใน cave ไปสักพักนะไป loot ของมาก็ได้ melon seed นะ เดี๋ยวก็ขึ้นไปปลูกแตงโมสักหน่อยเพราะผมอยากกินแตงโมมากเลยช่วงนี้นะ แล้วขุดแร่ขุดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ โอเคเจอ creeper อีกแล้ว oh my god แล้วผมก็เอาของมาเก็บนะมาเคลียร์ของข้างบนนะหลังจากกลับมา แล้วก็เอาหินที่ได้มาเนี่ยมาเตรียมไปต่อเติมบ้านนะ แต่ก่อนอื่นเลยนะ ผมก็ต้องเคลียร์พื้นที่รอบบ้านก่อน ซึ่งนี่เป็น process ที่นานมาก ผมบอกเลยนะ คือผมใช้เวลา 2-3 วันเอาจริงใช้เวลาแบบนานมากอะผมไอขั้นตอนนี้ผมใช้เวลาแบบนานนานแบบหลายวันมากนะในการเคลียร์พื้นที่ตรงเนี้ย แต่ก็ถือว่าผลลัพธ์ก็ถือว่าออกมาได้โดยดีนะค่อนข้างชอบกับพื้นที่ตรงนี้เลย คือจริงส่วนตัวผมมองว่า minecraft ภาคนี้เป็น minecraft ภาคหนึ่งที่มีเสน่ห์มากนะ คือโลกไออาจจะสนุกไม่เท่าในของปัจจุบันนะผมคิดว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับแต่ว่าด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างอ่ะมันเลยทำให้ตัวผมรู้สึกว่า minecraft ภาคนี้มันมีเสน่ห์มากเลย โอเคเราพักเรื่องคนแก่ไว้ก่อนนะ เราเรื่องความหลังไว้ก่อนแล้วไอ้นั่นมันคืออะไรกันเนี่ยช่างมันเถอะผมไม่ได้ปลูกฟาร์มนะฟาร์มหลังบ้านของแท้ของจริงเลยนะ อันนี้เป็นฟาร์มหลังบ้านที่ผมไว้ปลูกข้าวนะเพราะผมรู้สึกว่าผมต้องการที่จะสร้างฟาร์มสัตว์นะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปหา seed มาเรื่อยๆนะก่อนที่จะเคลียร์พื้นที่อีกสักนิดหน่อยนะ เพื่อจะสร้างอะไรนั่นเหรอ คุณต้องรอดูว่าล่ะคือจริงผมจะสร้างเป็น spawner นะ สร้างเป็น spawner ของตัว monster นะ เพื่อที่จะฟาร์มเลเวลนะ เพราะผมว่านี่ก็วันที่ 57 แล้ว ก็เลยคิดว่า คงต้องเตรียมตัวที่จะไป Ender World ล่ะ ผมก็สร้างให้มันแบบสูงๆเลย สูงๆเลย เพื่อที่จะให้มันแบบตกมาปุ๊บตายปั๊บ ตกมาปั๊บตายปุ๊บปุ๊บ ตกมาปุ๊บตายปั๊บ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  โอเคงั้นเราก็กลับบ้านกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะขอกระโดดลงน้ำสักนิดนึง แบะ คือผมไม่เข้าใจตรงนี้เลยว่าทำไมภาคนี้ถึงโดดลงมาน้ำแล้วแม่งเสือกตาย โคตรงง อะจริง เชี่ยคืออันนี้แบบเซอร์ไพรส์จริงเว้ย แล้วผมก็ลงมาขุดหินต่อนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าหินน่าจะใช้ไม่พอนะ แต่ระหว่างนั้นก็ได้เจอ diamond โอ้แม่เจ้า เธอยิ่งสวยจริงๆ พอได้ cobblestone มาประมาณนึงนะ ผมก็ขึ้นมานะ ขึ้นมานอนสักเติร์นึงแล้วก็กลับมาทำที่spawner ต่อก่อนที่ผมจะเกือบตาย นี่แหละประสบการณ์เฉียดตายของผม โอเคครับ ผมใช้เวลาหามรุ่งหามค่ำทำเช้าเย็นนะครับ ทำงานหนักแบบไม่ได้เงินสักแดงเดียว แต่ก็ไม่เป็นไร ตอนที่จะมาทำฟาร์มต่อนะเพื่อหาเงินไปใช้จ่ายในโลกยุคปัจจุบันนะ อันนี้ผมพูดอะไรของผมเนี่ย โอเคช่างมันนะ ผมได้มาหา Enderman นะในตอนกลางคืนนะ จัดการล่ามันให้ได้เยอะที่สุดเพื่อเอา Ender Pearl ซึ่งผมจะบอกเลยนะ สิ่งที่ยากที่สุดในเกมนี้คือการหา Enderman เพราะแม่งแทบไม่มีเลยแค่หลังจากผมสร้าง spawner สักพักผมก็รู้ตัวว่าหินผมน่าจะไม่พออีกรอบผมก็เลยลงมาต่อนะ โอเค จะไม่เบาเลย ไอ้นี่มันหาเรื่องผมนะ แต่ผมก็หนีมันมานะ แล้วก็มาเจอซอมบี้นี่ แต่ผมก็พยายามเอาตัวรอดสุดชีวิตก่อนที่จะกลับมาได้ มีคนเคยบอกนะว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างภายในวันเดียว ซึ่งก็จริง แต่ spawner ก็ไม่ได้สร้างภายในวันเดียวเหมือนกันนะ เผื่อเขาจะไม่รู้ โอเค ผมใช้เวลาในการสร้าง spawn นี้ไปเยอะมาก ผมเลยคิดว่าผมควรจะเร่งในการสร้างมันแล้ว โอเค แล้วอย่างที่คุณเห็นหินผมก็ไม่พออีกแล้ว ผมเลยลงมาขุด แล้วก็บังเอิญเจอ diamond นะครับ ผมว่า เกมมันง่ายแปลกๆนะ ทำไมผมรู้สึกแปลกๆโอเคครับ แล้วก็มา complete spawner ให้มันเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่ผมจะเอาน้ำจากข้างล่างนะครับ มาเติมข้างบนนะครับ ผมพยายามหาทางเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยมันไหลลงไปได้พอดีนะ ใช้เวลาอยู่นานมากเลยแหละ จนตอนนี้ผมรู้ตัวก็คือ แม่งผ่านมา10กว่าวันแล้วกว่าผมจะทำเสร็จ โอเคช่างเถอะเรามาทำฟาร์มกันต่อดีกว่านะ สิ่งที่เรารักก็คือการทำฟาร์ม ผมปลูกฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะผมก็มาล่า Enderman ต่อนะ ชีวิตจิตใจของผมตอนนี้นะครับมีแต่ฟาร์มกับ Enderman นะ เพราะสิ่งที่ผมรักก็คือฟาร์มกับ Enderman นะ นี่ผมพูดอะไรอยู่เนี่ย โอเค เอาเป็นว่าก่อนที่สมองเราจะไหลมามากกว่านี้นะ ผมก็เลยมาเคลียร์พื้นที่นะ เพื่อมาทำเป็นฟาร์มสัตว์นะไม่ต่อเติมพื้นที่แถวนี้นะ ผมรู้สึกว่าโอเค พื้นที่เราเริ่มกำลังโอเคแล้ว แล้วก็มาสร้างรั้วสร้างอะไรนะ เพื่อเตรียมรับต้อนรับครอบครัวใหม่ของพวกเรา สวยงามมาก โอเคมาเลยพวกนาย เตรียมตัวกลับบ้านใหม่ยังล่ะเฮ้ยฉันรู้พวกนายหิวนะ เข้ามาอยู่นี่ก่อนมา โอเค ให้พวกเขาได้มี space การพอดรักก่อนนะ ก่อนที่เราจะทำครอบครัวใหม่เข้ามา หวัดดีน่าติดเหรอ ให้ช่วยไหม ค่อยๆมากัน ไม่ต้องแยกทุกคนได้กินกันแน่นอน โอเค นายไม่ต้องกลัวนะนายได้กินแน่นอน เอาจากนั้นนะผมก็มาสร้างข้าวสร้างอะไรนะ เพื่อให้ลูกๆของผมเนี่ยได้กินข้าวอย่างเต็มอิ่ม ก่อนที่จะมาทำกางเกงทองแล้วก็เสื้อทองนะเพราะผมรวย โอเค ตอนนี้ผมว่าผมเริ่มหิวขึ้นมาแล้วล่ะ งั้นเราจะมาออกล่าหาอาหารกันสักหน่อยนะ แต่ผมก็ไม่อยากจะฆ่าลูกๆผมใช่ไหมล่ะ โอเค แล้วก็มาแวะมาให้อาหารลูกๆเราหน่อยนะ ก่อนที่จะแวะมาฟาร์มเลเวลกันสักนิดหนึ่ง เอาจริง spawner นี้ค่อนข้างดีเลยนะ ผมค่อนข้างชอบมัน เอาจริงตอนนี้นะ ผมก็ <laughs> ใช้เวลาส่วนใหญ่หลังจากเนี้ยคือไปกับการฟาร์มเลเวลนะ แล้วก็หา Ender Pearl นะ ซึ่งมันเป็นอาจจะเป็นช่วงที่ ค่อนข้างวนซ้ำซากไปหน่อย แต่ว่าผมก็ต้องเร่งหาเพื่อที่จะให้ ไป Ender World ได้ก่อน 100 วันนะอ๋ออ๋ออ๋อนี่เราก็เจอ อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ โอเค ช่างเหมือนเราฆ่ามันอยู่ดี โอ้ โอเค ผมรอดมาได้ไงเนี่ย เจ้า Enderman เมื่อกี้อยู่ไหนเนี่ย โอเค นี่ไงนาย มาเร็วทุกคน เตรียมตัวเข้าบ้านใหม่หรือยัง เอ๊ะ ตัวนั้นนะ นายทำอะไรอยู่นะ มานี่มา ฉันมารับนายแล้ว โอเค ขอต้อนรับสู่บ้านใหม่นะหนูๆ ค่อยๆเข้าก็ได้ ไม่ต้องเบียดกันนะ ทุกคนได้เข้าอยู่แล้ว ที่นี่มีที่ว่างสำหรับพวกนายเสมอ เอาจริงที่ผมเร่งทำฟาร์มนี่ก็เพราะเพื่อที่จะ เอาหนังของไอตัววัวนี่นะมาทำเป็นตัว Enchant Table นะ Surprise แกคิดจะหลบฉันได้เหรอ ไม่มี Enderman ตัวไหน สามารถหลบสายตาฉันไปได้หรอก นายไปทำอะไรตากฝนอยู่คนเดียวเนี่ย หลังจากนั้นนะผมก็ออกสำรวจนะ เพื่อหาเนื้อหาอะไรนะ เพื่อเตรียมตัวที่จะไปสู้กับมังกรนะ หวัดดีเด็กๆ ฉันกลับมาแล้ว ใจเย็นทุกคนฉันรู้ว่าพวกนายรักฉันนะ <laughs> ใจเย็นสตีฟ ฉันเห็นนายเพราะ นี่มันหรือว่านี่มันคือ diamond ที่เขาว่า มันมีอยู่ใต้ดิน โอเคครับเพราะตอนนี้ผมเจอ diamond มาเยอะแล้วผมก็เลยพยายามทำให้มันตื่นเต้นนะ ผมออกสำรวจมาสักพักนะแล้วก็เจอวิลเลจโอเค ผมไม่ได้เจอนานมาก แต่รู้ไหม ที่นี่มันบ้าเหมือนไม่มีอะไรเลยนะ ผมก็เลยไปขโมยข้าวของไอ้พวกบ้านนี้นะ แต่เหมือนกรรมมันตามสนองทันมาก ไอ้เวรเอ้ย โอเค เราก็เลยไปทำหน้าที่ของเราต่อด้วยการฆ่าพวก Enderman ให้หมดโลกนี้ไปนะ ผมพยายามจัดการมันให้ได้มากที่สุดในคืนนี้นะ เพื่อจะ Ender Pearl มา แล้วก่อน มันมีเพื่อนของพวกมันมาทักทายผมเยอะแยะเลยนะด้วยความที่ผมเป็นคนดังนะ แต่ผมก็จัดการมาได้ยันเช้า ซึ่งวันนี้มันก็เป็นวันดีที่เราจะไปขุด Obsidian เพื่อไปทำ Enchant Table กันนะ ผมก็งมอยู่นานว่า Enchant Table มันทำยังไงวะ แต่สุดท้ายก็ได้มาจนได้ หลังจากนั้นผมก็ไปหาพื้นที่นะเพื่อเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นแล้วก็ทำเป็นห้องสมุดนะไว้ใส่ Enchant Table อยู่ในนั้น โอเคแล้วคุณรู้ไหมอย่างที่มันบ้ามากเลยนะ คือผมเสียเวลาเพาะไอ้พวกวัวนั่นตั้งนาน แต่ในเวอร์ชันนี้เราไม่ต้องใช้หนังวัวในการทำสมุดนะ บ้าจริงๆเลยนี่แกหลอกฉันได้ไงเนี่ย ซึ่งหลังจากนั้นนะผมก็ได้ทำ enchant ชุดเกราะของผมนะครับ แล้วก็ enchant pickaxe แล้วก็ enchant ดาบ โอเค แล้วพวกเราก็พร้อมที่จะไปลุยใน Ender World กันแล้ว แล้วก็ถึงเวลาที่สนุกที่สุดแล้วล่ะ นี่มันง่ายมากเลย เอาจริงนี่คือไอตัว mechanic ของตัว Ender Dragon เนี่ยเป็นไปค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าปกติมันต้องบินมาลงมาตรงกลางใช่ไหมแต่ทีนี้ตรงนั้นไม่มีอยู่แล้ว โอเค ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่เราต้องเอาไข่เขากลับบ้านละ โอเค เรียบร้อยได้เวลากลับบ้านกันละ ก็ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไร จะเป็นการเดินทางแบบไหน ก็รอดูได้เลยครับอย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็ขอให้เป็นวันโชคดีครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ